สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเรื่องคันนี้กันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับเจ้า New Honda eN วัน นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Honda นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมาเป็นแบบเปิดราคาแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวที่จะมาขายจริงนะครับเป็นแบบเวอร์ชั่นนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ CBU จากประเทศจีนนะครับตัวนี้ที่ผมเอามาขับวันนี้เป็นเหมือนรถยนต์ที่ผมขับปีที่แล้วนะเป็นรุ่นประกอบไทยที่นำมาสำหรับให้ผู้คนเนี่ยเช่าเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ขายจริงนะตัวนี้นะครับมาเป็นสี Platinum Pearl จะไม่ใช่ตัวที่จะมาขายจริงแต่ผมขอพูดก่อนนะครับว่าตัวที่จะมาขายไทยที่เป็นเวอร์ชันจีนเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะครับถึงคุณภาพนะครับแล้วก็ การใช้งานนะครับของการประกอบตัวรถยนต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีพอตัวนั้นมาถึงนะครับแล้วก็รวมถึงยางเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น Continental แบบนี้เหมือนคันนี้หรือเปล่านะครับก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าตามที่ผมพูดไปตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยก็จะงานผมเชื่อว่าน่าจะดีกว่าตัวจีนนิดนึงแหละนะครับแต่ก็อ่ะรอดูกันอีกทีผมบอกก่อนว่าตัวถังนะครับเวอร์ชันจีนจะมีเพียงแค่สองสีเท่านั้นนะครับจะมีสีขาวกับสีดำนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับที่ใช้กันอยู่ใน Honda เอช อาร์ วี ที่ขายกันในบ้านเราอยู่แล้วนะครับตัว Platinum Pearl สีมุกเนี่ยจะตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่มีแล้วนะแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าราคาต่างกันด้วยนะครับตัวสีดำก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าอยากได้ตัวสีขาวนะจะเพิ่มอีก สี่พัน บาทนะครับก็ราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้สีแตกต่างกันไปนะครับแต่หลักๆออปชันเนี่ยคล้ายกันเด้นะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวถังเนี่ยมันก็คือแชร์กับ เอช อาร์ วี นะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือด้านหน้าเลยนะว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันไม่ต้องการลมมากนะครับเขาเลยปิดด้านหน้าทึบไปเลยนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าด้วยความที่ตัวนี้เป็น based on ตัวรถยนต์ที่เป็นแบบเครื่องยนต์ ไอ ซี อี นะครับแชสซีมันเลยไม่ได้ทำมาสำหรับการชาร์จแบตนะครับเขาเลยหาคิดดูวิธีว่าจะเอาการชาร์จเนี่ยมาทำยังไงกับเจ้าคันนี้นะครับแน่นอนว่าตัวมอเตอร์อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็แบตเตอรี่มีการซ่อนไว้อยู่ใต้ตัวรถนะครับแต่ว่าตัวที่ชาร์จเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตัวปกตินะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดป้าบขึ้นมานะก็จะเป็นที่ชาร์จด้านหน้านะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Indicator ด้านบนเนี้ยซึ่งตัวเนี้ยนะมันจะบอกนะครับว่าสถานะการชาร์จเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ชาร์จไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับด้านหน้านะครับที่ชาร์จนี่ เอ ซี ดี ซี นะครับ เอ ซี ชาร์จได้เร็วสุด เจ็ด กิโลวัตต์นะก็ช้าอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ดี ซี ชาร์จได้เร็วสุด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์นะครับซึ่งทำให้คันนี้ชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมันไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปก็อยู่กลางๆนะครับแบตเตอรี่ของคันนี้เนี่ยนะอยู่ขนาดนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งไกลสูงสุดนะครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตร เอ็น ดี ดี ซี นะครับก็ถือว่า รับได้ รับได้นะครับไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปถือว่ากลางๆนะครับลองขับดูนะครับเดี๋ยวผมเล่าอีกทีตอนขับด้านในแต่ผมลองขับดู สี่ร้อย กิโลเมตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องแล้วแต่ท่านอีกว่าขับเร็วขับช้าใช้คันเร่งแรงใช้คันเร่งเบาแบบไหนบ้างนะครับก็ต้องมาลองกันดูแต่ส่วนตัวที่ผมได้ที่ลองขับ test คราวที่แล้วที่ไว้นครนายกได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ หรือต่ำกว่านั้นนะครับ แล้วแต่การขับขี่ทีหนึ่ง แต่ว่าส่วนตัวนะครับผมว่าถ้าคนส่วนใหญ่ที่ใช้ Honda อยู่มาขับคันนี้นะ สี่ร้อย กิโลเมตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะเห็นด้านหน้านะครับ ด้านล่างดีไซน์ skirt มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงมีช่องลมให้เล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้แบตเตอรี่ใต้ท้องรถเนี่ยเย็นลงนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวชุดไฟหน้าเนี่ยจะคล้ายเคียงกับ เอช อาร์ วี อันดับหนึ่ง แต่ที่แตกต่างกันได้นะครับก็คือไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะเป็น แอล อี ดี sequential นะครับสำหรับด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะพอเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นเฉพาะชุดโคมไฟหน้าเท่านั้นนะครับล้อของ eN1 จะเป็นล้อลายพิเศษนะครับซึ่งผมว่าดูดีสวยงามระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นล้อลาย two-tone เป็นแบบ multi-spoke นะดู spoke เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ Honda ที่เป็นโลโก้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นสีขาวทับกับสีดำแบบนี้นะครับให้ยาง Continental นะครับตัว Ultra Contact ยู ซี หก มาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นยางที่ไม่ธรรมดานะครับและทำมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะด้วยนะถือว่าไม่ปกตินะปกติเราเห็น Honda กันใน Michelin Bridgestone อะไรเงี้ยอันนี้ให้ Continental มาเลยก็ไม่ธรรมดาแต่ตามที่ผมกล่าวไปนะครับว่าเรายังไม่แน่ใจว่ารุ่นที่จะมาขายไทยที่มาจากจีนเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะคันนี้ยังเป็นรุ่นเวอร์ชันประกอบไทยอยู่นะครับยางข้างหน้า สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเพราะล้อเนี่ยขอบ สิบแปด เลยนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังเหลือแก้มยางไว้ประมาณ ห้าสิบทำให้การขับขี่สบายเดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีตอนขับนะว่ามันดีขนาดไหนนะครับรวมไปถึงช่วงล่างแน่นอนตามที่ผมกล่าวไปนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนแทบจะทั้งชุดเลยไม่เหมือนกับ เอช อาร์ วี แบบสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ให้ดูอีกทีตอนขับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับช่วงล่างของ eN1 คันนี้นะด้านข้างนะครับ cladding เป็นสีดำ gloss black หมดเลยนะครับรวมไปถึงตัวขอบกระจกก็เป็น gloss black สีดำเช่นเดียวกันนะครับและตามที่ผมกล่าวไปว่าตัวนี้เป็นสีมุกนะคันที่จะมาขายจากจีนเนี่ยจะไม่มีสีนี้แล้วนะครับตัดทิ้งไปเลยนะด้านข้างนะครับหูกระจกสีดำ gloss black นะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้นะครับแต่กล้องหายไปแล้วนะครับนี่เป็นรถยนต์คันแรกของทาง Honda ในบ้านเราที่มี Blind Spot Monitoring มาขายเลยครับถือว่าไม่ธรรมดาผมตื่นเต้นมากเลยไม่มีกล้องส่องกล้องส่องมันหายไปแล้วอ่ะคือแบบสุดยอดเลยนะครับด้านข้าง Easy Entry Access มีมาให้นะครับเนี่ยพับกระจกด้วยประมาณนี้ปกติอันนี้ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับด้านบนก็หลังคาโล่งๆธรรมดาไม่มีเอ่อ glass roof อะไรแล้วก็ไม่มี roof rail นะครับเอ่อแล้วก็มีครีบฉลามด้านบนนะครับมือจับประตูด้านหลังก็เหมือนกับตัว เอช อาร์ วี นะครับแต่เนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เป็น gloss black ไปแล้วนะไม่ใช่แค่พลาสติกขึ้นรูปธรรมดาเหมือนใน เอช อาร์ วี แต่มาด้านท้ายนี่นะครับก็จะเห็นว่าการแตกต่างที่ดูได้ชัดสุดของ eN1 คันนี้เลยผมว่าอยู่ที่ด้านท้ายนะครับชุดไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนครบหมดเลยนะครับและจะเห็นว่าเป็น light bar แบบยาวตั้งแต่ซ้ายสุดยันขวาสุดของรถนี่เลยนะครับเป็น light bar ที่ integrate ด้านในเป็นดีไซน์แบบ สาม ดี ด้วยผมว่าดูดีมากนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจริงๆมันไม่ใช่ไฟเลี้ยววิ่งนะด้านหลังเป็นแค่ไฟเลี้ยวแบบปกตินะครับแล้วก็โลโก้ Honda เห็นไหมว่าไม่มีนะครับจะเป็นโลโก้ Honda สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของเขานะครับที่เห็นกันตอนแรกนะครับในทางยุโรปเนี่ยจะมีตัว Honda E เปิดมาจะเป็นเดบิวต์ของโลโก้นี้นะครับแต่ตอนนี้มาในบ้านเราแล้วนะครับในรุ่น eN1 นะครับ Honda เนี่ย H O N D A นะเป็นฟอนต์แบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงในโลโก้ eN วัน อยู่ด้านข้างนะครับ แต่ก็เป็นรถยนต์คันเดียวกันกับประเทศอื่นนะครับ ที่เขาใช้ชื่อกันว่าจะเป็น อี เอ็น เอส วัน หรือก็แล้วแต่ประเทศกันอีกทีว่าชื่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ในบ้านเราจะชื่อ Honda eN วัน ด้านล่างก็เป็นตัว gloss black นะครับ แล้วก็ไม่มีท่ออะไรเพราะมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะครับ รวมไปถึงมีแค่กล้องหลังนะ ไม่ใช่กล้องรอบคันนะครับ แต่แค่มี blind spot ผมก็ตื่นเต้นแล้วล่ะนะ แค่นี้พอแล้วไม่ต้องหรอกกล้องรอบคันช่างมันเถอะ ฝาท้ายนะครับเป็นอัตโนมืออยู่นะครับ แล้วก็ยังมีไอ้ฝาบังแปลกๆของ Honda นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เก็บของด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ parcel shelf นะมันเป็นแค่อันเนี้ยนะครับ แล้วก็ที่แตกต่างกันนะครับ ที่เก็บของเนี่ยก็ สัมภาระใกล้เคียงกับในตัวของ เอช อาร์ วี ธรรมดานะครับ แต่ว่าที่แตกต่างกันคือด้านล่างเนี่ยนะมันจะมีที่เก็บของน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันมีแบต อยู่ด้านใต้หรือประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องมีอะไรด้านใต้นะครับ แต่ว่าเล็กลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเนี่ยตัวพื้นจะสังเกตว่ามันจะมีตัวแถบด้านบนเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น false floor นะครับ ปกติถ้าคนยกของขึ้นมามันมีลิฟต์หน่อยนะ มันอาจจะยกยากสำหรับบางท่านนะครับ ที่เป็นผู้สูงวัยหรือว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะยากหน่อย ที่จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือยกเนี่ยตัว false นี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ที่เก็บของคือเรียบไปเลยนะ มันก็จะทำให้การสไลด์ของเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ พอเวลาพับเบาะลงเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะตอนนี้นะครับทำให้การใส่ของง่ายลงนะครับ อาจจะมีที่เก็บของน้อยลงนะ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าดีเวลาสไลด์ของ ยาวๆอะไรเงี้ยมันทำได้ง่ายขึ้นแน่นอนในตัวเอ่อของ eN วัน คันนี้ครับ แล้วพอพับเบาะลงไปนะครับเบาะแถวสองเนี่ยจะเป็นหกสิบ สี่สิบนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยสี่สิบพับลงไปแล้วถ้า หกสิบ พับต่อนะครับ ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าที่เก็บของเนี่ยกว้างมากนะครับ รวมไปถึงตรงกลางของเบาะหลังนะครับ จะมีที่วางแขนมาให้พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ และด้านหลังก็จะมีตัวเส้นไฟ ambient lighting แล้วก็มีช่องแอร์เพิ่มให้ สอง ช่องด้านหลัง รวมไปถึง ยู เอส บี Type C อีก สอง ช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลังครับ Legroom สบายๆนะครับ นี่ ที่วางแขนแบบนี้ นะครับ ที่วางแก้ว สอง อันนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวแอร์ด้านหลังมีให้อีก สอง ช่องนะครับที่เพิ่มมา แล้วก็ด้านล่างเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะจ๊ะ นั่งได้ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไม่นั่งไกลมากผมว่า สบายๆแน่นอน แต่ก็คงไม่ไกลแล้วเพราะว่าตัว range ของรถเนี่ยไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น ก็ถือว่านั่งได้สบายๆเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเอิร์ธขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Honda eN วัน กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นมาขับทีไรผมบอกเลยว่าผมก็ประทับใจกับคันนี้นะ เพราะว่าคือแบบมันเป็นส่วนตัวนะผมว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ ขนาดเล็กที่บอกเลยว่าขับดี ขับดีเลยนะครับ พอเทียบกันเลยนะว่าตัว Honda เอช อาร์ วี ที่ตัวถังคันนี้ based on นะครับ คือว่าตัวนี้เนี่ยขับดีกว่าเยอะเลยมันคือคนละคันกันเลยนะ ตั้งแต่ผมมาขับตอนแรกแล้วแค่ขึ้นมาแตะพวงมาลัยเลี้ยวออกจากซอยคือแบบรู้เลยว่ามันขับไม่เหมือนกันเลยนะระบบช่วงล่างก็มีการ set up ปรับใหม่หมดเลยนะครับทั้งตัว damping อะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแทบจะครบทั้งเซตเลยนะครับอันนี้รู้สึกได้แน่นอนเพราะว่าเวลาวิ่งนะครับทั้งในเมืองและความเร็วสูงขึ้นเนี่ยนะมันมีความแน่นที่แบบได้ feeling เหมือนรถยุโรปอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้อวยนะเพราะว่าส่วนตัวผมชอบมากนะครับเมื่อเทียบกับ รถไฟฟ้าค่ายอื่นนะในแบรนด์ญี่ปุ่นกันเองผมว่าคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาขับดีมากนะครับก็ต้องบอกก่อนแหละว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าบอกก่อนเลยว่าที่ผมขับมานะครับคันสองคันเนี่ยนะมันเป็นรุ่นประกอบไทยคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ประกอบไทยมาแล้วเป็นรถเช่านะแต่ว่าตัวที่จะมาขายจริงนะครับในบ้านเราจะเป็นรถยนต์ที่ CBU จากประเทศจีนนะครับก็ต้องมาลองดูกันอีกทีว่าเอ่อตัวนั้นเนี่ยมาแล้วเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าก็คงจะคล้ายเคียงกันอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับพวกวัสดุแล้วก็งานประกอบอะไรเงี้ยแต่ว่าชิ้นส่วนส่วนใหญ่น่าจะเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่า คือ Honda eN one เนี่ยนะครับมันเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าใช้ทำงานในเมืองซะมากกว่าส่วนตัวผมว่านะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับมีขนาดอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็การชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้เร็วมากนะเพราะว่า ตัว charger ด้านหน้านะครับ ดี ซี เนี่ยชาร์จได้ประมาณแค่ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์เอง นะ มันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับสำหรับตัวชาร์จก็ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มา สี่สิบ นาทีนะครับก็ไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดอะไรตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะเขาเคลมวิ่งได้ไกลสุดนะครับห้าร้อยกิโลเมตร เอ็น เอ ดี ซี นะก็ เอ็น เอ ดี ซี มันคาดเคลื่อนมากกว่า ดับเบิลยู เอ ที พี อยู่แล้วนะครับก็ ผมเชื่อว่าเท่าที่ลองวิ่งมาดูนะตอนนี้มัน average อยู่ หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงมันก็ ก็โอเคนะครับถือว่ารับได้ระดับหนึ่งนะก็ถ้าเอามาขับจริงดูนะผมว่ามีให้เห็นนะสี่ร้อยกิโลเมตรเต็มมีอยู่แล้วนะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าท่านต้องการยืดแล้วขับช้าๆหน่อยอ่ะสี่ร้อยกว่าๆอาจจะมีให้เห็นนะครับแต่ส่วนตัวผมขับคราวที่แล้วเปลืองกว่านี้นิดนึง นะตอนนั้นที่ผมขับไปนครนายกกับไปกลับนะผมได้ประมาณสามร้อยสามสิบหรือสามร้อยสี่สิบกิโลเมตรอะตอนนั้นนะครับไปกลับนะอันนั้นคือแบบขับใส่เต็มนะครับตามสไตล์วันนั้นไป Test Drive นะครับกับทาง Honda ก็ถือว่าทุกคนขับกัน จะเต็มเลยแหละนะบางท่านก็ขึ้นเกือบถึงสี่ร้อยแต่ส่วนตัวผมกับเอ่อพี่ๆท่านอื่นที่ขับเร็วๆหน่อยเนี่ยก็จะได้ช่วงประมาณสามร้อยสิบถึงสามร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับแบบว่าใส่กันเต็มหน่อยนะก็ต้องลองดูกันว่าสำหรับท่านเนี่ยพอไหมนะครับแล้วก็แล้วแต่การขับขี่ของท่านอีกว่าจะเร็วขนาดไหนจะใช้คันเร่งบ่อยเหยียบเบรกบ่อยไหมนะครับพูดถึงการขับขี่นะครับตอนนี้ผมขึ้นมาความเร็วสูงหน่อยแล้วตอนนี้ขับประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะมันก็เนี่ย คือภายนอกเสียงเข้ามาด้านในเนี่ยก็เงียบนะครับ เงียบกว่า เอช อาร์ วี ระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากระจกมันต่างกันไหม แต่ก็ไม่ได้เป็น Double Glazing นะ แต่ว่าคือแบบมันเงียบกว่าระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เสียงยางเข้ามาในรถก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะต้องบอกว่ายางก็ไม่ใช่ยางเหมือน เอช อาร์ วี เป็นยางที่พรีเมียมกว่านิดหนึ่ง อีกหนึ่งส่วนนะครับที่หลายคนอาจจะกังวลก็คือที่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันห้อยลงมาจากใต้ท้องรถระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ว่าการเอาแชสซีของรถยนต์เครื่องยนต์เนี่ยเอามา adapt ใส่แบตเตอรี่ มันจะไม่ได้แบบว่าเนียบกริบมากที่สุด เพราะว่าแชสซีมันทำมาสำหรับใส่รถที่มีเครื่องยนต์นะนะ เวลามีแบตเตอรี่มันก็เลยจะต้องมีเอ่อ compromise บ้างนะครับ หรือว่าข้อเสียที่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครบางคนนะครับ เพราะตัวแบตเนี่ยห้อยลงมาเยอะมากเลยนะด้านใต้ถ้าดูจากภายนอกนะครับ แต่ก็ ส่วนตัวผมว่าก็อาจจะเป็นข้อกังวลสำหรับบางท่านที่อยู่แบบว่าไม่ค่อยขับในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดบ่อยอะไรเงี้ยเวลาน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็เป็นข้อกังวลหนึ่งอย่างนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างเพราะส่วนตัวรถมันวิ่งน้อยมากยังไม่ได้รู้เลยว่าเอ่อทาง Honda เขาเตรียมมาดีมากไหมหรือเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า หนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีสำหรับผมนะมันทำให้ Center of Gravity เนี่ยมันต่ำมากนะครับทำให้เวลาการขับขี่นะเราเป็นคนขับเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนโค้งเปลี่ยนเลนเนี่ยคือแบบโอ้โหสุดยอดนะเวลาเปลี่ยนมันไปทั้งคันแบบแน่นๆสบายๆเลยถือว่าแบบว่า เร็วและแรงและขับสนุกมากนะส่วนตัวผมว่ามันได้ feeling เหมือนขับ Civic อี เอช อี วี อาร์ เอส เลยนะแต่ดีกว่านั้นอีกนิดนึงด้วยนะส่วนตัวผมว่าอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆนะเพราะว่าผมชอบมากนะครับทั้งช่วงล่างทั้งพวงมาลัยเนี่ยนะพวงมาลัยแน่นนะครับแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนเลนทีนี่คือ feedback กลับมาดีมากนะครับน้ำหนักก็มีให้เล็กน้อยนะครับอาจจะต้องเข้าโหมดการขับขี่ที่เป็นสปอร์ตหน่อยนะมันอาจจะดีขึ้นอีกนิดนึงนะเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยมีมากขึ้นเลย นะแต่รู้สึกว่าเวลาผมเปลี่ยนเลนอ่ะผมลองขับ อันนี้ร้อยยี่แล้ว ใส่มาเต็มเลยนะครับ สมมตินะเปลี่ยนเลนนะผมเปลี่ยนเลนเดียวพอสามสองหนึ่ง เห็นไหม คือแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกเลยอะนะครับถ้าท่านไม่ได้แบบว่าจะ ต้องการไปเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับแล้วก็แบบขับขี่เร็วได้ครับขับขี่ในเมืองได้ผมว่าตัว eN วัน ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยเปลี่ยนเลนดู มันไปแบบ ฟืดเดียวทั้งคันเลยคือผมชอบมากส่วนตัวเนี่ยนะมันเป็นรถยนต์ที่ ขับสนุกได้ขับสบายได้ด้วยและตัวมอเตอร์ครับแน่นอนเป็นมอเตอร์วางที่ล้อหน้านะครับสองร้อยสี่แรงม้าสามร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับ top speed อ่ะใน spec sheet มันขึ้นแค่หนึ่งร้อยแปดแต่ ผมเชื่อว่าไปได้มากกว่านั้นสบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยแรงมากนะครับออกตัวปั๊บนี่คือแบบทะยานไปด้านหน้าแล้วมีความแรงสูงเพราะว่าตัวรถเนี่ยถึงแม้จะเป็นไฟฟ้าแล้วผมว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะมากนะมันแบบ มันยังไม่ได้เกินแบบสองตันขนาดนั้นนะครับมันยังต่ำกว่านั้นอยู่มันเลย แรงแล้วก็จีจานแล้วก็ตามสายรถไฟฟ้าแล้วที่ว่าเหยียบแล้วมาทันทีเนี่ยเหยียบกดนี่เดินเห็นไหม พุ่งเลย พุ่งแบบพุ่งเลยนะครับรู้สึกได้เลยว่ามันแรง นะก็ต้องบอกเลยว่า การขับขี่ของเขาอ่ะเป็นหนึ่งในข้อดีสำหรับผมเลยนะเพราะว่าขับดีมากนะครับทั้งการขับขี่ในเมืองนะครับตัวช่วงล่างนิ่มระดับหนึ่งนะไม่มีการโยนเท่าไหร่นะครับอาจจะมีโยนปลายๆบ้างครับพวกถนนที่เป็นหลุมแหลมๆมาแบบเวลามันเป็นหลุมที่ลงไป กระชั้นชิดอะไรเงี้ยนะครับที่เราไม่เห็นนะอย่างนั้นอาจจะรู้สึกเข้ามาแรงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าถนนเรียบๆนะครับหรือว่าเป็นคลื่นๆอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะขับขี่ได้แบบสบายๆนะครับเข้ามาในห้องโดยสารไม่ได้เยอะจนเกินไปผมก็ลองนั่งข้างหลังแล้วนะครับมันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับถือว่ารับได้นะในรถ segment เนี้ยเพราะว่าแบบ เทียบกันเองคือช่วงล่างเนี่ยไม่ธรรมดาบอกเลยบอกว่าขับสนุกมากนะครับแล้วก็ขับสบายได้ด้วยนะแล้วในเมืองเนี่ยนะครับถ้าท่านใส่โหมด Econ นะคันเร่งก็จะเฉื่อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเบานะเพื่อนผู้หญิงก็ขับได้ สบายๆนะครับแบบว่านิ่มๆเนี่ยผมกดคันเร่งนี่โหมด Eco นะกดเท่ากับเมื่อกี้ เนี่ยมันก็ค่อยๆเร่งนะเหมือนขับ เอช อาร์ วี ธรรมดา นะครับก็ถือว่าผมค่อนข้างที่ประทับใจเลยนะเพราะว่าแบบ เอาจริงนะผมยังอยากได้นะแบบว่า ขับดีเลยขับดีแบบรู้เรื่องเลยเพราะว่าแบบ พวงมาลัยก็เบานะครับขับในเมืองสบายๆขับสปอร์ตก็คือ สปอร์ตเลยอะแรงแบบ แรงฉุดฉาดเลยนะครับผมให้ความแน่นของคันนี้ เทียบเท่ารถยุโรปเลยนะเพราะคือแบบสุดยอดจริงๆอะนะครับผมไม่เคยขับรถญี่ปุ่นแล้วแบบรู้สึกได้ feeling แบบนี้มาเท่าไหร่มาก่อนนอกจากแบบแบรนด์หรูนะครับไม่ว่าจะเป็น Lexus อะไรก็ตามอย่างนั้นอะเข้าใจได้แล้วว่าแบรนด์หรูเขาต้องทำมาให้มันเทียบเท่ากับรถยุโรปแต่แบบนี้นะ คือแบบสุดยอดอะนะครับขับดี ให้แบบเต็มที่เลยนะครับอ่ะนอกจากนั้นแล้วผมพูดเรื่องการขับขี่เยอะแล้วมาดูภายในกันหน่อยนะครับเห็นได้เลยว่าภายในเนี่ยนะ มัน ไม่เหมือนกับรถยนต์ปกติของ Honda เลยเพราะว่าดู คือดีไซน์เนี่ยเหมือน เอช อาร์ วี ทุกคนเห็นแดชบอร์ดไหมว่าเป็นแบบตัวยาวๆแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นสอง step นะแต่ว่าจอกลางนี่เห็นได้ชัดเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับชุดจอกลางเนี่ยจะเป็นแบบ Portrait Style นะครับก็เหมือนกับใน Tesla แหละนะครับแล้วก็มีการแยกชิ้นส่วนสิ้นเชิงเลยนะครับด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นการควบคุมของพวกระบบ infotainment อะไรต่างๆที่เป็นการ entertainment นะครับเนี่ยผมเปิด Apple CarPlay อยู่มันก็จะเต็มจอชิ้นบนนี้เลยนะครับชิ้นกลางนี่ก็จะเป็นการควบคุมนะครับของระบบรถยนต์อะไรต่างๆนะครับเนี่ยดู setting ดูแอปพลิเคชันนะครับดูโหมด EV เนี่ยเห็นไหมโชว์ได้เต็มที่นะครับดูตัวระบบ power flow นะครับว่าไฟเป็นยังไงเนี่ยดู range นะดูการกินไฟนะครับเนี่ยดูแบตเหลือเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับก็มีให้โชว์มากมายแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะล็อกไว้สำหรับการปรับแอร์เท่านั้นเลยซึ่งส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่า มันจะเป็นตัวแอร์แยกอยู่แบบนี้แล้วปุ่มมันก็ค้างอยู่ที่เดิมแล้วมันจะได้เรียนรู้ได้นะครับและทำให้เอ่อเวลาการใช้งานเนี่ยมันจำได้ง่ายขึ้นมากกว่าจะต้องกดเข้ามาหลายจอคือเวลาจอมันยาวแบบนี้นะทุกอย่างมันจะค้างอยู่ที่เดิมทำให้เวลาการใช้งานเนี่ยมันง่ายดายขึ้นนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบนะจอใหญ่แล้วแบบคมชัดด้วยระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแน่นอนนะครับว่าตัว Honda eN วัน เนี่ยจัดระบบ Safety มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะครับ และ คนสังเกตไหมผมเปิดไฟเลี้ยวไม่มีกล้องขึ้นนะครับ เพราะไม่มีกล้องส่องนะครับ นี่เป็นหนึ่งอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับ eN หนึ่ง มากๆนะครับ มี Blind Spot Monitoring มาให้ด้านข้างเลยนะครับ ก็แบบนี้สุดยอดอ่ะมี Blind Spot แล้วนะครับ และ Blind Spot เขาก็ไม่มี Lane Watch นะครับ เป็น Blind Spot Blind Spot จริงจังเลยนะครับ มันก็จะดังขึ้นมาเวลาเปลี่ยนเลนแล้วมีรถอยู่ใน Blind Spot นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ทุกอย่างอื่นก็มาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แน่นอน Adaptive Cruise Control พร้อมตัว Lane Keeping ของ Honda นะครับ Departure Mitigation อะไรต่างๆ ครบถ้วนนะครับ Front Collision Warning ก็มีมาให้นะครับ ถือว่าจัดเต็มมากนะครับ อาจจะขาดไปบางอย่างสำหรับรถในราคาสูงระดับนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องรอบคันนะครับ ไม่มีกล้องรอบคันนะ มีเพียงแค่กล้องถอยหลังตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันแต่ส่วนตัวผมว่าก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะ เครื่องเสียงผมว่าเครื่องเสียงเนี่ยดีกว่า เอช อาร์ วี ด้วยนะ ดีกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะเขาเพิ่มลำโพงมามากกว่าเดิมอีกนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แบบ Bose เหมือนใน Civic หรือเหมือนใน Accord ใหม่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเครื่องเสียงที่ดีระดับหนึ่งเลย เบสดีนะครับ เสียงสูงก็มีมานะครับ ถือว่าก็เป็นเครื่องเสียงที่ดีกว่าใน เอช อาร์ วี ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น Digital Driver Display นะครับ ที่ไม่เหมือนกับในตัว เอช อาร์ วี ที่มันเป็นกึ่งดิจิตอลนะ อันนี้คือดิจิตอลทั้งแผงเลยนะครับ มันจะขึ้นด้านขวาเป็น power gauge นะครับ แล้วก็ charge gauge นะครับ ดูไฟว่าเหลือเท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็เช่นเดียวกันกับเหมือนใน Civic นะครับ แต่จะเป็นกราฟิกคนละแบบนะสำหรับรุ่นไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับพวงมาลัยก็อันนี้เหมือน เอช อาร์ วี ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยนะ ถึงแม้คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ มี paddle shift มาให้นะครับ ซึ่งถ้าท่านถามว่า paddle shift จะมีไว้ทำอะไรนะครับ มันจะเป็นการปรับความหน่วงของตัว regenerative braking นะครับ อยู่ในโหมดปกติเนี่ยมันจะเป็น D แล้วก็มีขีดล่างอันเดียวนะครับ มันมีทั้งหมดเนี่ยสามโหมดนะครับ มี D สามขีดนะ ถ้าเป็นสามขีดเนี่ยปล่อยปุ๊บ ก็คือดึงแรงที่สุดนะครับ แต่มันจะยังไม่เท่ากับตัวระบบที่เป็นแบบ one pedal driving นะครับ จะไม่มี one pedal driving นะครับ หน่วงสุดก็คือ D ลบสามเนี่ยนะ มันจะดึงแบบเนี่ย รู้สึกเลยว่าดึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แต่มันจะไม่ได้แบบถึงจุดหยุดนิ่งนะ มันแค่ดึงแรงสุดเฉยๆนะครับ แล้วก็ไม่มีโหมด B ด้วยนะ D ลบสามเนี่ยคือหน่วงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะผมชอบรถยนต์เครื่องยนต์นะ ผมไม่ได้ชอบ one pedal driving แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับทำให้คนที่ adapt นะครับขับจากรถยนต์ปกติมาจะไม่รู้สึกแตกต่างกันเกินไป ให้มันแบบว่า adapt ได้ง่ายขึ้น คือผมว่านะครับถ้าทุกท่านใช้โหมด Econ เนี่ยขับขี่บ่อยๆนะ แล้วแบบขับเรื่อยๆ ผมว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมีให้เห็นสบายๆเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรถ demo นะ สี่ร้อย โลที่ผ่านมาผมว่าหลายท่านที่ขับน่าจะใส่กันเต็มระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันนะครับ แต่ว่าคือว่าถ้าท่านขับประหยัดหน่อยผมว่าไม่ธรรมดานะ ก็ถ้าเทียบกันกับราคาที่เขาจะมาตั้งตอนแรกที่เป็นรุ่นประกอบไทยเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทเนี่ยผมว่าถูกกว่าเยอะเลยนะ แต่หลายท่านอาจจะคิดว่าราคาแรงไปไหมนะ แต่หนึ่งอย่างที่ผมว่า Honda เขามีดีกว่า ค่ายอื่นและการค่ายอื่นที่ขายรถไฟฟ้าคือว่าศูนย์บริการเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะแล้วเราก็หายห่วงเพราะว่า Honda ก็เป็นแบรนด์ที่เคียงคู่คนไทยมานานแล้วมีรถขายเยอะ นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยคันนี้ผมชอบมาก ทั้งราคานะครับการขับขี่ภายในนะครับดูระบบ infotainment ดีไม่มี lane watch นี่ผมดีใจสุดๆอะบอกเลยคือแบบโอ้โหประทับใจมากนะครับอาจจะขาดเนี่ยหลังคา panoramic ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ลำโพง Bose นะแต่คือแบบว่าแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับขับดี นะด้านนอกก็ไม่เหมือนใครนะครับภายในจัดเต็มนะแล้วก็มากับราคาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจระดับหนึ่งนะครับต่างกันนะครับหนึ่งอย่างกับรุ่นไทยเลยที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือสีภายนอกนะครับอันนี้เป็นสีมุกขาวนะตัวประกอบไทยเนี่ยนะครับตัวที่จะมาขายในบ้านเรานะครับที่เป็นรุ่นประกอบจีนจะมีสองสีนะครับมีสีดำกับสีขาวที่เป็นสีเดียวกับใน เอช อาร์ วี ปกติแหละนะครับ ราคาต่างกันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทจะเป็นสีดำนะครับเพิ่มอีก สี่พัน บาทจะได้เป็นสีขาวนะครับแต่เป็นสีขาวอีกตัวหนึ่งนะเป็นสีขาวเหมือนใน เอช อาร์ วี นะครับก็ต้องไปลองดูกันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าขับดีมากนะครับยางแก้มมีให้ระดับหนึ่งทำให้การขับขี่สะดวกสบายแรงด้วยบอกเลยว่าต้องไปลองดูครับสำหรับ The New Honda eN one คันนี้เลยครับ ไปกันบ้างทุกคนสำหรับเจ้า New Honda eN one คันนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจากทาง Honda ที่มาขายในบ้านเรานะครับและต้องบอกว่านำเข้าจากประเทศจีนทั้งคันเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าตัวคันนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมว่า eN one เนี่ยเป็นรถยนต์ที่ขับดีนะครับช่วงล่างสบายได้สปอร์ตได้ขับเร็วได้และย่านความเร็วสูงถือว่าไม่ธรรมดาเทียบกับ เอช อาร์ วี ตัวปกติเนี่ยมันรถยนต์คนละคันเลยถึงแม้แชสซีจะเป็นตัว base เดียวกันนะครับแต่ damping อะไรต่างๆช่วงล่างชุดคู่หน้านะครับหรือว่าคู่หลังก็ตามเนี่ยเขาปรับมาใหม่หมดเลยทำให้การขับขี่ดีขึ้นสิ้นเชิงเลยเหมือนรถยุโรปเลยนะครับเอาจริงๆนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เขาจัดมาให้เลยนะสองร้อยสี่แรงม้าสามร้อยสิบนิวตันเมตรก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะครับและ top speed ก็ต้องบอกเลยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับอาจจะขาดไปบ้างสำหรับบางท่านที่การชาร์จ ดี ซี อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นรวมไปถึงด้านล่างใต้รถเนี่ยตามที่ผมพูดไปนะมันมีตัวห้อยของแบตเตอรี่ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะก็ต้องมารอดูกันอีกทีสำหรับท่านที่ขับขี่ต่างจังหวัดนะครับและกลัวสำหรับการน้ำท่วมว่าจะเป็นยังไงแต่สำหรับคนขับในเมืองผมว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจขับดีมากประหยัดด้วยนะครับบอกเลยว่าผมชอบมากส่วนตัวนี้แต่เสียดายนะไม่มีสี pearl นี่มาขายแล้วนะตัวที่นำเข้าจากจีนจะเป็นสีดำกับสีขาวเท่านั้นนะครับราคาตามที่ผมกล่าวไปนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีดำเพิ่มอีก สี่พัน บาทจะได้สีขาวนะครับก็ต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเวอร์ชันจีนนะครับรถส่งมอบผมเชื่อว่าอีกประมาณครึ่งปีน่าจะมาถึงประเทศไทยแล้วก็ต้องมารอดูกันครับใครนะครับที่สนใจ The New Honda eN one ตัวนี้นะครับหรือ Honda รุ่นอื่นนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Honda ทั่วประเทศเลยครับลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์กันดีเลยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ